แอดมินสวัสดีอ่า เอฟ ซี
ครับผม
อ่า
สลองหกหนึ่งว่ะ
อ่า แม่นฉลองหกหนึ่งสวัสดี
อืม
เอฟ ซี ร้านส้มตำอุดร
ครับผม
ร้านพ่อเพชรเนาะ
อืม
หกหนึ่งไม่จะใส่พอเลย
พ่อเพชรไก่ย่างมันบ่
ถูกปะ
หกหนึ่งไม่จะใส่ว่าสุภาพไหมนะ
ดัง
อ๋อหกหนึ่งมันอ่าเลขหกหนึ่งน่ะ
เลข เออ
ครับผม
ไหว
ตั้งแต่ปีใหม่เลย
ก็ มันตั้งแต่ฝันแต่ตอนบ่แม่นฝันมันเป็นอ่าห้อยพญานาคเพิ่นขึ้นรถตั้งแต่
เออเออแมนแมน
อืม
ค่ะ
ครับ
คืนวันพระที่ตองวดพูนเด้
โอ้
ครับครับ
อ่า
โห
อ่า
อืม
มันเป็นรถคันดำ
เออ
รถคันดำสามศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ครับ
สามศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ครับ
อ่าสามศูนย์หกหนึ่งลงไทยหกหนึ่งมันบ่
ครับผม
แมน
ที่นี่ คืนวันพระ วันนั้นน่ะ อ่าตองวดน่ะเนาะ
แมน
อ่า
ครับ
คือมันจะมีห้อยพญานาคขึ้นที่ทาง
อ๋อ
ทีมงานมาถ่ายไป
อ่าแอดมาถ่ายไว้นั่นละ
ครับผม
อันนั้นมาตะตองหวดเลยดิน่ะ
แม่นแม่นตองวดครับ
อืมเป็นคลิป
ว่าจะมากินตำส้ม
แต่
เออเป็นคลิปแรกเนาะมื้อนั้น
แม่น
เออ
เนาะ
แมนคลิปแรก
เผอิญว่าพ่อเพชร
ก็แล้วไม่เห็นพอดี
ขึ้นรถ
ครับ
ฟ้าวเอิ้นมาเบิ่งอีหยังนี่มาเบิ่งอีหยังนี่ท่านว่าอืม
อืม
ห้อยอีหยังสิไปขึ้นอยู่ข้างรถปานนั้นเนาะ
ทางแม่บ้าน แม่บ้านประเภทแล้วเอิญเอิญ
อืม
ครับ
เรียนลัดรถเนาะ
เอาอันนี้คือ
มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วว่ะ
นี่นะครับเด้อเอาไอ้หลักฐานเอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งนะหลักฐาน
อันยังล่ะ
ทะเบียนรถ
เออ
งวด
โอ้โอ้
งวดที่ผ่านมาคือหลัง
อืม
อ๋อ
นี้สิ
แพทย์มาแพทย์มาสร้าง
นี่บ่
ครับผม
ผมพ่อเออ
เอาเอา
อ่า
เออ
นี่งวด
อันนี้คือคือ
เออหลักฐานนะทะเบียนรถครับผม
หลักฐาน
อ่า
อืม
เขาจะได้แอดเขาหกหนึ่งพี่น้อง
อ่า
อ่า
เขาหกหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งมีเบิด
เอาตัวนี้บ่
มีฮอดเลขท้ายสามตัวพี่น้อง
ครับเอฟ ซีครับเออมีฮอดเลขสามตัว
อ่า
มาทำพีน้ำในพ่อไปนี่อาจารย์
เออ
ทางพี่บ่
เพิ่นแนะนำเออ
เออครับผมเอาเอาครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือหลักฐาน
เอา
เอาแตะกระดาษไปก็ได้หรอกมั้งบ่ต้องเอาหน้าคนรอไปดอก
เออ ก็แล้วแต่เอาน้ำ
อ่าเอาลงบาดนี่พ่อ
ให้เห็นคนรอเนี่ยครับ
เอา
ไปลงมาพ่อ
ครับผมนะ
เอาเห็นแล้วเนาะตัวหน้าแล้วเนาะเนาะ
ครับผมอืมครับผมนะ
ค่ะ
ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเอาเก็บบัตรนี่
ครับผมอ่ะเก็บ
ตรงตรงบริษัทแจ็คเม็ด
เออ
อืม
โอ้ตรงหักเนาะ
ครับผม
เพราะว่าทีมงานมาเมีย
มันออกเมื่อไหร่เนี่ยออกวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเนาะ
แม่
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ครับ
แม่
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ละสองสามมื้อที่ผ่านมานี่ละ
เมีย มันโดนหลายตั้งแต่ต้อหวดพุ่นเนาะ
อืม
มันไปคลิปคลิปแรก
ครับผม
วันนี้วันนี้ได้หกหมื่นเด้
โอ
ป้า
ฮะ
้
วันนี้ไอ้แม่บ้านเราได้หกหมื่น
โอ
บ่ร่วมลอตเตอรี่บ่นี่
ผมลง้ลอตเตอรี่
แม่น
แม่น
อืม
ลอตเตอรี่สิบใบ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่อีก
สิบใบ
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 สิบใบอีก
ครับ
หกหนึ่งแขนแขนเลย
แม่น
ป๊า
เพราะว่าเราเราเห็นเราได้ว่า
อ่า
พญานาคขึ้นรถเรา
เอาง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความเชื่อ
อ่าเรามีเส้นเด้
อ่า
แม่น
อ่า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 
เราอ่าเราเราเชื่อว่าต้องออกแน่นอน เราไปหา
แม่น
เพิ่นมั่นใจ
ซื้อได้แค่สิบใบหนึ่ง
อืม
หมังเลย
อืม
เอาง่ายๆว่าลางคนบ่เชื่อก็แล้วแต่ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาความเชื่อของเพิ่นก็เลยเกิดโชค
อืม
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 อ่า อ่าน่ะ ที่นี่ เลขเลขออกเลย
อ่าครับผม
อืม
เลขออกตรงเป๊ะเลยเด้
เออ
เออ
หกหนึ่งมันบ่ล่ะ
ตรงเป๊ะ
เออ
หกหนึ่งออกลาง
เออ
อืม
แต่ว่าที่นี่เพิ่นจะมาให้โชค
มาฝัน
เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นจะมาให้โชคลักษณะใดเท่านั้นล่ะ
อืม
ว่า
ครับ
เออ
ไม่มาล่ะ
อืม
คือที่นี่มันเป็นที่สามเหลี่ยมที่ทุ่งไทยอ่ะ
อืม
อ่า
ที่เป็นที่ธงชัย
อ่า แมน
อืมก็เลยโชคดีอยู่ตลอด
เพิ่น บางเทื่อเพิ่นอาจจะมาให้ในความฝัน
อ่า
อืม
บางเทื่อมันก็อาจมามาแบบรูปลักษณ์นี่
อืม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม
เออนั่นล่ะ
ครับ
โอ้ก็ไต่ขึ้นคักเนาะบัดนี้เนาะ
นี่มาฝันจังหวัด
โอ้ครับเอา
อืม
ฟัง ดีๆเด้อ
เออ
โอ้
คือมันสืบเนื่องมาจาก
โอ้
อ่าความฝันน่ะมันสืบเนื่องมาจากรถคันดำมันล่ะ
เออเออเออ
รถคันที่พญานาคมันขึ้น
สามศูนย์หกหนึ่งนี่
เออ
น่ะสามศูนย์หกหนึ่ง
อืม
อ่า
งวดนี้นะ คือ มึก เมื่อคืน เมื่อคืนฝันว่า
เมื่อคืนวันพระ
แม่น
อ่า
อืม
คืนเป็นวันพระ
ส่วนหลายไปสิมาวันพระเนาะ
ครับผม
แม่น ฝัน เห็นงูเขียวนั่น
อืม
อ่า
งูเขียวสามตัว
ครับ
โอ้
งูเขียวสามตัวงูขึ้นรถคันดำนั่นล่ะคันเก่าล่ะ
เอา
โอ้เห็นตัวแล้ว ไม่ฝันน่ะ
อ่าสามศูนย์หกหนึ่งนั่นล่ะมันไปมันขึ้นมันมันขึ้นรถนี่มันไปเกี่ยวป้ายทะเบียน
โอ้เกี่ยวป้ายทะเบียนเลย
แม่นไปเกี่ยวป้ายทะเบียนอยู่ทางหน้า
เออเออ
นั่นล่ะ
ป้าโทษ
เกี่ยวไป ไปเบิ่งมันคัน เห็นงูมันเป็นงูเขียว
อืม
งูเขียวน้อย
ครับผม
อืม
งูเขียวน้อยสามตัว มัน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 เกี่ยวอยู่ตรงเลขสามเลยเด้
อ้าว
เออเออ
ที่
อ่า อยู่
อืม
ตรงเลขสาม
อืม
เอา
ที่นี่ <coughs> ก็เลยย่างไปเบิ่งแหละย่างเบิ่งก็เลยเห็นงูงูเบิ่งงูงูสามตัว
มีอยู่มีอยู่สามตัว
งูสามตัว
งูสามตัวมันเกี่ยวกันอยู่หั่นน่ะแต่มันแต่ว่ามันจะไปเกี่ยวอยู่ซื้อเลขสามนั่นน่ะ
โอ้โคตรอยู่หันเลย
อ่าเพราะว่าทะเบียนมันสามศูนย์หกหนึ่งมันว่า
เออเออ
เออ
ครับผม
อ่าแต่มันจะไปโค้ดอยู่ตรงเลขสามน่ะ
อืม
โอ
ฮะล่ะ
โอ้้
อ่านั่นล่ะ
แนวทางตองหมด
อ๋อ
มันจะเป็นยังไงเป็นอย่างไรเป็นยังไงอีก
ฮะ ที่นี่อีกขั้นหนึ่งมันจอดอยู่ข้างๆกันเด้
อืม
เออเออ
อ่า
ขั้นแกงหัวนี่มันจอดอยู่ข้างๆกันนี่ขั้นนี้มันสีมันสีโยกหนาขึ้นจังซี่ฝากระโปรงเปิดขึ้น
อืมอืม
ไอ้ยา
อืม
อ่าฝากระโปรงเปิดขึ้น
เออ
เออ
ซึ่งอ่ารถจอดธรรมดาก็คืออยู่ดินมันบ่
เออเอ
แม่นครับ
แต่อันนี้มันมัน
อยกล้อหน้ากันเลย
มันมันยกล้อหน้าขึ้น จังซี่เห็นบ่
อืม เออเออ
เออ
อันนี้ก็ฝากระโปรงก็เปิดขึ้น นี่แหละขั้นนั่นล่ะ
เออ
เออเออ
ว่าน่ะท่านที่เกี่ยวเลย
ทะเบียนมันทะเบียนหยังหูบ่
ทะเบียนอย่างไร
สามเจ็ดห้าแปด
โอ้มีสามอีก
ขั้นรถพ่อน่ะ
แม่นขั้น
ขั้นรถแกงว่าน่ะ
แม่นแม่น
อืม
ครับ
ตัวใดก็
สามเจ็ดห้าแปด
สามเจ็ดห้าแปดแต่ว่าบัดนี้งู
สามเจ็ดห้าแปด
อีกขั้นหนึ่งก็คืองูไปวนวนอยู่น้ำเลขสาม
โตขั้น ขั้นงูเกี่ยวนั่นคือขั้นที่
อืม
อ่าพญานาคคืนนั่นไหม
ครับ
ครับ
อ่าทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
เออ
ที่มันออกเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อ่า
นั่นล่ะ งูไปเกี่ยวอยู่ทะเบียนรถคันนั้น
ครับ
อืม
นะ
ก็เลย จ้องใส่กัน
บ่มันจอดมันคนละคันนี้มันจอดอยู่ข้างๆกัน
อืม
อืม
ที่ขั้นขั้นขั้นนี้ไอ้อ่าไอ้ขั้นที่มันยกล้อขึ้นนะมันมันทะเบียน สามเจ็ดห้าแปด
อืม
สามเจ็ดห้า
มัน
ครับ
แปดพี่น้อง
มีสามคือกัน คือสามเจ็ด
มีสามขั้น
นั่นล่ะ
พ่อจดไว้พ่อ
สองขั้น
อ่าขั้นขั้นแรกนี่คือมีสามศูนย์
ในความฝันเนี่ยเนี่ย ครับ
พ่อจดไว้ไหมพ่อ
อืม เดี๋ยว
มันก็มีเท่านี้แหละความฝันนะ
สรุปก่อน อืม
อืม
อ่า
อืมวันนี้ตามที่นั่นพ่อเพชร ตีเป็นตัวใด
อ่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสาม เนาะ
สาม
อ่า
สาม
สามกับสามเจ็ดนั่นล่ะ
อืม
อ่า
งูกับน้ำเจ็ดบ่
เออมันมีมันมีเจ็ดสามสามเจ็ดมันบ่มีหาบ่
อืม อืม
แมน
เออ
ครับ
ห้าเจ็ดสาม
อืม
สามห้าเจ็ดไปนี่แหละ
เออ
คือขันตีอีกนึงก็คือห้าแปดมันบ่
แมน
อืมสาม
แสดงว่าได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
แม่น
คือหนึ่งนี่มันบ่มาแล้วมันบ่
ฮะ
หนึ่งนี่เพราะว่ามันมันออกแล้วหรือว่ามันงูมันมาสามตัว
บ่ อันบ่ฮู้คือกันครับอันนี้
อืม
คือตาม อันนี้เว้าเว้าตามความฝัน
สาม
เออ
อืม
คิดว่าความเป็น คิดว่ามันน่าจะเป็นตามป้ายทะเบียนรถ
ตัวใดกับผมเนี่ย
อืม
มันก็มีอ่ารถคันที่งูมันเกี่ยวนั่นงูสามตัวนั่น
อ่า อ่า
มันไปพันอยู่
เลขสาม
อ่าเลขสาม
อืม
ซึ่งไอ้รถคันดำคันนั่นน่ะ ที่ว่าพญานาคขึ้นนั่น
ครับ
ทะเบียนมันสามศูนย์หกหนึ่งมันบ่
แมน
อ่า
มันก็ไปเกี่ยวอยู่คันนั่นล่ะ
โอ
เออ
เกี่ยวอยู่ทะเบียนคันนั่นล่ะ
้
อืม
สามศูนย์
อืม
อ่า
หกหนึ่งมันบ่
อ่า
อ่าอ่า
เขาสิตีเป็นจังไดล่ะ ตี
มันเกี่ยวอยู่สามกับที่มีแต่สามศูนย์นั่นแหละ
อ่า
มันเหลือสาม
ก็
อืม
ศูนย์เด้
เหลือสามศูนย์เลย
เออเหลือสามศูนย์
แม่นเหลือสามศูนย์
อ่า อ่า
หกหนึ่งออกแล้วเด้
แม่น
เขียนไว้ต้องอาจารย์สวัยสามศูนย์หกหนึ่ง
สามศูนย์ สามศูนย์หก
อ่ามันเกี่ยวอยู่เลขเลขสามซึ่งมันเป็น สามศูนย์หกหนึ่งแม่นบ่
อ่า
อืม
แม่น
ครับผม
อ่าแต่งูสามตัวเด้อย่าลืมนะว่างูสามตัว
เออ
เออ
เป็นลุมกันอยู่แต่ตัวเดียวหัน
อ่างูน้อยเด้
อืม
หน่อยกันนึง
งูน้อยเด้มันงูใหญ่เด้
เอา
งูเขียวหน่อย
ตีเอาเองเด้อผม
<coughs>
ผมบางเทื่อผมตีบ่ถือ
เอาง่ายๆเราอยู่ที่ป้ายทะเบียนไว้เท่ากัน
อ่าเขียน
เออ
อ่า
สามศูนย์หกหนึ่งไว้อาจารย์สวัย
อ่า
เออ
อ่า
เพราะว่ารถคันนี้เคยให้โชคเลยพี่น้อง
อืม
งาน
อืมสามศูนย์หกหนึ่ง
งวดที่แล้ว
มันก็ย่างสามศูนย์หนึ่งบาทนี่
เออ
จะเหลือสามศูนย์นี่สินะ
อืม
เออมันก็เหลือสามศูนย์หก
ใช่ขาว
เออ
เพราะว่ามันเจอทั้งหน้านี่
นะ
อืม
เออ
ตัวหนึ่งนี่
ก็ว่า ขาว
มันบ่มีแล้วคือว่ามีสาม
เออ
งูสามตัว
อืม อ่า
แม่น
อาจจะเป็นสามสามศูนย์ก็ได้
แต่ว่าคนนี้ให้ประเภทตีตัวใดก็
อืม
เอ่อ ผมตีว่า
มัก
อาถ้าตีตามตัวนี้มันก็คือสามมันบ่
อ่า
ครับผม
งูมันเป็นเจ็ดมันบ่
อ่า
อ่า
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเจ็ดสามหรือเจ็ดสามศูนย์
อ่า
อืม
บ่
อ่า
แม่นบ่ท่าน
เจ็ด อ่าแม่น
เพราะว่ามันไปโยงกันครับรถขั้น
เออ
ขั้นน่ะมัน
อีกขั้นหนึ่ง
มันไม่เจ็ดสาม
มันมันยกหน้าขึ้นแหม
เออข้างหน้าคือนี่มันเจ็ดสาม
มันมันสามเจ็ดห้าแปดไหมครับนั่น
อ
เออเออเออื
ไหม
ม
อ่ะ
ก็จะเป็นเจ็ดสามศูนย์และห้าแปด แม่นบอกว่าเวียด
อืมขั้นน่ะมันสามเจ็ดห้าแปดเด้
สามเจ็ดห้าแปด
อืม
อืม
โอ้ ก็จะเป็นเจ็ด สามศูนย์
อืม ก็เลยว่าถ้าสองตัวมันน่าเป็น มีมีเจ็ดมีสามบ่
อืม
อ่า
อืม
อ่า มีเจ็ดมีสามมีศูนย์
อืม
นั่นบ่
แม่น
สามเจ็ดห้าแปดห้าแปด
อ่า
ห้าแปดเลยพ่อ
อืม
ห้าแปด
อืม อืมซ่อนตังพร้อม
ฮะ
ท่อนกลางความด้วยพี่
บรรยากาศ
โอ้
น้อง
อืม
อืม
สดๆร้อน
ฟาดโท
อืม
<laughs> ขาย
โอ
อืม
้
เอาเอา
สาม
อย่าโจกไม้เพิ่นเห็นหลาย
ทะเบียนรถ อ่า
เท่านั้นแหละ
ทำไปเลยตามสบายเจ็ดสามศูนย์เนาะมันก็
อืม
เจ็ดสาม
เงินเหรียญในหันนะป่ะ
ห้า
อืม
เอาอันนั้นไว้หัน
ที่เนี่ยทะเบียนเจ็ดสามห้าแปด
ๆอืม
ครับ
อืมคือเขียนสามก้อนบัด
สามเจ็ด
อืม
สามเจ็ดห้าแปด
เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ชัดเจนหมด
อืม
เนาะ
เอาสำเร็จแล้วเอา
เอาตัวนี้ล่ะ
นะผมเพชรยกให้เบิ่งพี่น้องเอฟ
ได้บ่ง
ซีทุกท่านครับ
เอาพิจารณาเบิ่ง
สามศูนย์หกหนึ่ง
พิจารณามึงดู
ถือใจบ่
ถูกแล้ว
อืม
ถือใจบ่
แมน
เออ
อืม
สามเจ็ดห้า
จะได้วงกลม
อืม
แปดห้าแปดอ่ะเอาตามนี้ละ
อ่าพี่น้อง
ครับผม
ครับลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
อืม เอาซ้ำนี่ไปก่อน
เนาะ อ่ะนะ
สีเสียงฝันดีมันว่าพ่อเพชร
นั่น
อ่าไปเสียงอีกว่ามันตัวอะไรสีเขาเนาะ
ครับ
จับนิ่งๆพระเพชรมาทะเบียนว่า
อืม
เอา
อืม
เออไล่ไปจับพี่ก็ทะเบียนรถก็สามเจ็ดสามศูนย์เอาไปไง
อืม
อืม
อันพระเพชรมันตีมาเจ็ดสามศูนย์สามเจ็ดห้าแต่ว่าสองตัวสิเป็นเจ็ดสามห้าศูนย์ห้าแปดพี่น้อง เอฟ ซี นี่
อืม
เอาลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับผม
เพื่อมีโชค
แมน
เพื่อเพิ่นให้โชคอีกเนาะ
บ่แน่แล้วมาเกี่ยวอีก
เออ
อ่า
เนาะเฮงเฮง
เออบ่แน่เด้
เพิ่นเพื่อเพิ่นให้
เฮงนะค
ถ้าว่า
โชคอีก
ะ
เพราะว่าไม่เกี่ยวเลขสามกับเลขศูนย์เลยเนาะ
อืม
ครับเกี่ยวเกี่ยวเลขสาม
เออเลข เออเกี่ยวเลขสาม
อ่า
อ่า
สามตัวพร้อม
สามตัวพร้อมบัดนี้
ครับ
อืม
อดีบ่ดีให้ฮอดสามตัวพุ่นแล้ว
อืม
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 หนึ่งหนึ่งแปดสอง
เอานี่
เออ
ฝากต้อน
ค่ะ
ได้ไปเนี่ย
พี่น้อง
เอาให้
ป๋า
เอฟ ซีครับ
เฮง
ฮะ
ผมเนาะ
ยังพันได้อยู่แล้วเออกำลังเบิ่งอยู่เนาะ
บอก
อ่า
เอาใส่ไปบัดนี้เออเออไปครับผมเอาเฮงๆรวยๆมันๆครับยูซี่ครับ
เอาที่พระเพชร เออหาม
ค่ะ
ปังๆครับยูซี่ครับ
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
โชคดีโชคดี
อืม
เอา